ไวยากรณ์ ไม่มีความชำนาญเพิ่มขึ้นมาเลยก็ใช้ไม่ได้
เออ ครับมันก็ต้องพัฒนาใช่ไหม
อ่าต้องมีความพัฒนามันไม่ใช่อยู่กับที่จมอยู่กับที่ เหมือนเหมือนวิ่งในสนามแข่งอะ อ่ะนึกออกไหมเอออ่ะนึกอย่างง่ายๆเอา
เออ เออใช่ใช่ เออ
ทำไมครั้งแรกแหกโค้ง
เออ
ทำไมครั้งที่สองเฮ้ยโอ้โหมันไปเน่าเลยเว้ยเฮ้ยอ่าเห็นไหมนี่เริ่มจะชำนาญมากขึ้น
เออ เออ ใช่
อ่ะเหมือนกัน
อ่าแม่งทิ้งโค้งชิบหายนะ
อ่าแต่คนชำนาญแน่แซงเขาปั๊บน็อกรอบไปเลยครับ เราจะเอ้ยอ้าวไปแล้วไอ้นอกรอบไปเฉยเลย
เออ
อ้าวแล้วทำไมเราอยู่นี่ล่ะ
เหม็นยางไหม้เลยว่ะ
ข้างหน้า
มันไม่ใช่ของเราใช่ไหม
ไม่ใช่ ใครเบรกติดวะ เหม็นเว้ย
เหม็นอะไรไหม้วะ
เบรกไหม้เว้ย เบรกใครไหม้วะ
เออ <laughs>
เนี่ยขับรถเนี่ยเนี่ย จะรู้ไม่รู้คือการเบรกไหม้บ่อยๆ
เออ
คือการชำนาญหรือไม่ชำนาญ เหยียบเบรกแช่บ่อย เบรกไหม้ เบรกมือใครลงเปล่าเนี่ย ตายมันถ้าแม่เบรกมือลงเบรกไหม้นะ
ใช่ไปเอาลง เบรกเบรกเอาลงแล้วลืมใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เอาลงไง ถ้าไม่เอาลงก็